สวัสดี
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับจากเที่ยววัด
ครับสวัสดีทุกคน ท่านผู้ชมทุกท่านนะ
ไปเจอเพื่อนขี่รถจักรยาน
อยู่กับผมพีพีซ่าซ่า Channel วันนี้เราจะมาเล่นของเซิร์
จะนำปืนมาจ่อศีรษะเพื่อน แล้วก็แกล้งเพื่อนขู่แต่ปืนนั้นลั่นใส่นะคะ
ฟอะไรวะ ไม่ใช่ Hypixel นะ
ด้านแม่ของผู้บาดเจ็บบอกว่าครอบครัวไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุปืนลั่น
เซิ ร์ ฟ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
mineplex
ส่วนอาการลูกชายตอนนี้ถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว
ครับพอ
แต่ยังไม่รับประกันว่าจะเป็นแค่ชายพิการหรือไม่เพราะว่ากระสุนปืนถูกสมองทำให้สมองไม่สั่งการค่ะ
เล่นอะไรดี ทัฟ วอ มาแล้ว อยู่กับทัฟฟอ
คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องของการลักทรัพย์ในวัดกันบ้างนะคะ
อยู่จอยทีมเลย
ล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถจับกุมแก๊งคนร้ายที่ลักทรัพย์ในวัดย่านตลิ่งชันได้แล้วค่ะ
อะไร
โดยจากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าเคยก่อเหตุแบบนี้ค่ะคุณลักทรัพย์ในวัดต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงมาไม่ต่ำกว่า 30 ครั้ง แต่ว่าคราวนี้นะคะไปไม่รอด เพราะว่ามีหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นเองค่ะ กล้องวงจรปิดภายในวัดอินทราวาสหรือว่าวัดประดู่ย่านตลิ่งชันบันทึกภาพขณะที่2 คนร้ายนะคะเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์
จะเริ่มแล้ว อีโพ
เป็นเงินสดที่อยู่ภายในตู้รับบริจาคของวัดค่ะ ก่อเหตุเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็ภาพนี้ล่ะค่ะ เป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้เป็นเบาะแสติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ จนล่าสุดก็สามารถจับกุมตัวนายจิรศิลป์และนางพิกุลแก้วยานพัฒน์สองสามีภรรยาได้โดยจับกุมได้ที่บ้านพักย่านบางกรวยที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ทัฟ วอล เป็นอะไรดี
โดยนายจิรศิลป์และนางพิกุลแก้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนที่ก่อเหตุจริงค่ะ
สวัสดีโอ้โห
จะใช้การขับรถมอเตอร์ไซค์
2 1 ตึ้ง
หลังจากนั้นก็เตรียมใช้รถจักรยานยนต์เพื่อวาง
เริ่มละ ไปกันเลย
งัดแงะ โดยนางพิกุลแก้วจะคอยอุ้มลูก แล้วก็คอยดูต้นทางนะคะ
Half War
ส่วนนายจิรศิลป์จะทำหน้าที่งัดแงะตู้บริจาคที่ตั้งอยู่ภายในโบสถ์ค่ะ
เกมที่มัน
ซึ่งเวลาที่ลงมือก่อเหตุส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นช่วงที่พระสงฆ์ออกบิณฑบาต
โอ้โอ้บินบินบิน
ส่วนเงินที่ได้มาก็เอาไปใช้จ่ายเอาไปเล่นการพนันจนหมดนะคะ
เอาไปเอาไปลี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 
ทั้งนี้นายจิรศิลป์ก็อ้างด้วยค่ะว่าทุกครั้งที่ก่อเหตุจะยกมือไหว้เพื่อขอขมา
รอ
แล้วก็บอกกล่าวกับพระประธานในโบสถ์ว่าขอเงินไปใช้นะ เนื่องจากยากจน ที่ผ่านมาเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า 30 ครั้งค่ะ
อุ้ยชิดชิดชิด โอ้ โดนเก็บเสียแล้ว โปรโปรโปร รู้สึกว่ามีโปร
ด้านพลตำรวจโทสานิตสหถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกนะคะบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายจิรศิลป์และนางพิกุลแก้วเคยถูกดำเนินคดีลักษณะนี้เมื่อปี
โอ้
2557 ค่ะ หลังจากที่เข้าไปงัดตู้บริจาคที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร และพ้นโทษออกมาเมื่อปีที่แล้ว 2558 แต่ก็กลับมาก่อเหตุซ้ำอีกหลายครั้งเลยค่ะ
เราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อครับ
นี่ฆ่าได้หนึ่งตัว ตัววัวตัววัวตัววัวด้วย
อธิบดีกรมป่าไม้เดินหน้าปฏิบัติการรื้อถอนรีสอร์ทภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์หลังขีดเส้นตายให้รื้อถอนตามคำสั่งคสช.จำนวน
ตัวนี้ตัวนี้
19 แห่ง ผู้ประกอบการถามหาความรับผิดชอบหากทรัพย์สินเสียหาย
นี่ ตัวแทงว่ะ
สุรชัย เลี้ยงบุญเลิศชัยนำทีมสนชแจงคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญให้สิทธิสวเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้หากสภาผู้แทนราษฎรตกลงกันไม่สำเร็จขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ยืนยันจะยึดตามตัวอักษรที่เขียนไว้ในคำถามพ่วงเท่านั้นไม่ปรับแก้จากร่างรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเห็นชอบมาแล้วทั้งฉบับ
อุ้ย แพนด้า
เปิดจองบ้านธนารักษ์ประชารัฐวันแรกมีข้าราชการและผู้มีรายได้น้อยเข้าจองบ้านคับคั่งแต่ประชาชนบางส่วนเข้าใจผิดเพราะโครงการในกรุงเทพมหานครไม่ได้เปิดให้ประชาชนร่วมจองพร้อมเรียกร้องเปิดโครงการสำหรับประชาชนในกรุงเทพมหานคร กลุ่มศิลปินสร้างรูปปั้นนายโดนัลด์ทรัมป์ในลักษณะเปลือยติดตั้งในสหรัฐโดยย้ำจุดประสงค์ที่ต้องการเยาะเย้ยกับการล้มเหลวของนายโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกับที่ได้หัวเราะเมื่อเห็นรูปปั้นนี้
โอ้ย
ติดตามทั้งหมดได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงที่
เก็บอุ้ยชิปเป่งเลย
2
ชิปเป่ง ไม่โดนอีก ไม่โดนโอ้ ยูแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ไปเนี่ย
ร่างกายเป็นกลไกซับซ้อนค่ะ
ยู hacking
แต่จะทำแบบนี้ได้ร่างกายต้องฝึกฝนค่ะ
you hacking you hacking
น้ำนมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสีม่วงสัญชาติไทย
you hacking
วิตามิน A ช่วยในการมองเห็น
you hacking
B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง
you hacking
E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระแคลเซียมและเหล็กสูง
you hacking
นี่แหละ
you hacking
น้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ของคนไทย
น้ำนมข้าวจากข้าวเกษตรอินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่
ไม่เก็บไม่
ลูกค้า AIS รายเดือนเปิดเบอร์เพิ่มโทรหากันฟรี 24 ชั่วโมง ได้เน็ต 3 กิกต่อเดือน
อุ้ย จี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  โอ้
เป็นใครก็อยากได้
โคตรมันเลย
เพิ่มอีกเบอร์โทรหากันฟรี 24 ชั่วโมง เน็ต non-stop 3 กิกต่อเดือน คุ้มแค่เดือนละ 99 บาท ก่อน 30 กันยายน
41 21แล้วNo attack สั่งมัวมา อ้าวกูลา อ้าวกูลา อ้าว
จัดการได้ในวันเดียว
โอ้ ยิงพลาดเอ้ย ชิดเปิดแล้ว อุ้ย <laughs> โอ้
สร้างสรรค์เมนูให้อร่อยล้ำไม่ซ้ำใคร ด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่น เติมให้เข้ม
One one GG one I am one
ไม่ว่ายุงร้ายจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนไบรอนก็ไม่ปล่อยให้ยุงเล็ดรอดไปได้จากการยุงร้าย
รอบบีห้า
ไบรอนไล่แมลงร้ายปกป้องคุณและครอบครัว
One เดียว
ผู้ที่อ่อนแอเสมอ
อ่า
ปกป้องผิวของเขาจากแบคทีเรียได้
ก็ บายนะครับกับ episode นี้
ปกป้องผิวยาวนาน
เจอกันใหม่ครับ
ใหม่ Protex Complete 12 Protect
บ๊ายบาย